กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเต่ากับกระต่ายจะวิ่งแข่งกันเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาละโอเคได้เวลาเล่าเรื่องนิทานแล้วสินะนิทานที่จะเล่าวันนี้เอ้ยไม่ใช่นั่นแหละยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ The Amazing Digital Circus ผมชื่อว่าเคนเป็นหัวหน้าของพวกคุณ ผมจะมาโชว์การแสดงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจนหัวใจคุณต้องหยุดเต้นจนสมองแทบจะระเบิดไปดูกันได้เลยนะครับผมเอาได้เวลาโชว์ตัวแล้วออกมาได้เลยบับเบิ้ล
เฮ้ยเคนฉันอยากจะรู้จริงๆเลยว่าคุณจะทำอะไรสนุกๆวันนี้นะผมอยากจะรู้มากเลยนะเคน
ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปเริ่มกันเลย
แกงเกิลและซูเปอร์และก็เคนเกิลแรกตาแล้วก็แจ็คแล้วตัวตลกคอบโม เล่นไปแค่เล่นไปแค่เล่นไปตามใจที่เธอต้องการโลกที่มีทั้งพระอาทิตย์แล้วก็ดวงจันทร์
เฮ้ยนี่มันที่ไหนกันแน่วะเนี่ยแล้วฉันชื่อว่าอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแต่ฉันจำได้ว่าฉันเล่นเกมกับ
ลา ลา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  ลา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 
เพื่อนอยู่ที่นานแล้วฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไงกันแน่วะเนี่ย
you will losing your mind ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะอยู่ๆฉันก็ว้าเข้ามาเลยฉันกำลังเล่น VR อยู่อะเกม VR แล้วฉันก็ว้ามาอยู่ที่นี่เฉยเลย จำชื่อตัวเองไม่ได้
เอาล่ะไหนลองมาดูชื่อของเธอหน่อยสิเธอจะชื่ออะไรชื่อปอมนี่เนี่ย
เฮ้ยเธอเลิกร้องไห้ได้แล้วนะจะร้องไห้ทำไมเราหน้ากากมันหาใหม่ได้เอากาวติดก็ได้แล้ว
แล้วเธอจะไม่เข้าใจอะไรเลยหน้ากากนี่มันคือส่วนหนึ่งกับร่างกายฉันนะจ๊ะ ร้องไห้เลย ร้องไห้ มันแตกหมดแล้วหน้ากากของฉันเนี่ยพังพินาศหมดเลย
หน้ากากพังหมดเลยหน้ากากพังหมดเลยอีชน
แบบมาซ้ำเติมฉัน เอาหน้ากากแหลมๆมากิน
ขอโทษครับพี่
สับเลยสับ
เฮ้ยเจ้าพวกบ้าก็บอกให้หยุดได้แล้วยังไงเล่า
เป็นไงบ้างเลยเธอ
เดี๋ยวเข้ามานะ ตอนนี้ฉันหลอนมากเลยตอนนี้อย่าเข้ามานะ
เอานี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมดูหวาดกลัวหวาดระแวงจังเลยอ่ะเอ้ยทำไมไปแอบอยู่นั่นทุกวันด้วยอ่ะ
เหมือนเด็กเลยนะเนี่ย
โอ้นั่นคงจะเป็นเด็กใหม่สินะจ๊ะนี่ถีบหัวเลยนี่ฉันจะสอนเป็นการเป็นกุลสตรีให้เธอเองนะจ๊ะนี่ต้องดูฉันเป็นตัวอย่างดิเอาตีเหยียบหัวเธอดีแล้วก็ตีตูดไอ้เป็นไงบ้างล่ะอีตีเข้าไปตีหัวด้วยไอ้เหยียบหลังให้ด้วยเป็นไง
เอ้ย เอ้ยอย่ามาติดกูดิส
เฮ้ยพวกเราได้อาหารแล้วได้อาหารแล้ว
เฮ้ยอยู่ตรงนี้นะจะบวกมา
เฮ้ยไปเลยเจ้าอาหารอย่าพูดมาก อีไปเลยพวกเราไปเลย
เอ้ยอย่างนี้ต้องแก้แค้น
ฉันว่านะฉันช่วยดีกว่านะนี่ฉันมาช่วยแล้วเอ้ย
ขอบคุณมากเลยนะ
เอาไว้นะ
ได้อาหารแล้ว โอ้ยแซ่บแซ่บ อร่อยอร่อย
คอฟโมอยู่หรือเปล่านะวันนี้ฉันพาเพื่อนใหม่มาด้วยนะเป็นตัวตลกเหมือนนายด้วย <laughs> พอดีว่าฉันลืมของไว้ที่ห้องนายน่ะ ก็เปิดประตูเปิดออกดูเปิดสิคอฟโมเปิดสิ สงสัยจะนอนกลางวันแน่เลยนอนกลางวัน <laughs> เวลาเนี่ยจะชอบนอนกลางวันที่สุดเลยเนี่ยนอนเพลินเพลิน พวกเจ้ารู้ได้ไงว่าข้านอนกลางวัน
ตัวใครตัวมันแล้วกันจะไปก่อนนะปกคอโม่กลายเป็นอัตตานิยมไปแล้ว
เอาไม่นะอย่าทิ้งฉันไว้ตรงนี้สิเฮ้ยแจ๊คเฮ้ยได้ดีไปแล้วเฮ้
ว้า แพร่เชื้อ
ย
โอ้ไม่นะ
เลย
เออไม่นะ
เด็กอีก
รีบหลบแล้วเธอรีบหลบแล้วอ้าว
นี่ข้าจะแพร่เชื้อเลยเจ้า
ตัวแข็ง
ฉันขอโทษนะฉันขอหนีไปก่อนแล้วกัน
ข้าไม่ยอมให้เจ้าหนีไม่ได้หรอกนะข้าจะต้องแพร่เชื้อจ้าเอ๋ นี่ขวิดเลยขวิดเหมือนมาทดอนี่ขวิด
อุ้ยเจ็บหนักเป็นบ้าเลยนะเนี่ยเอ้ยเกือบตายเอ้ยวิ่งไม่ได้เลยเว้ย
เสร็จข้าล่ะเอ
เอ้ยพอได้แล้วแหละ
๊นี่ขวิดไอ้นี่โขงเข้าไปไอ้ขวิดมันเล่นเลยเอ้ย
คุณไกล คืนข้าไม่ยอมให้พวกเจ้าเข้ามาได้หรอกนะว้าฮ่าฮ่าฮ่าแต่ตอนนี้ข้าหิวมากข้าจะโอกาสพวกเจ้าแล้วกันว้าฮ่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 าเอามาให้กินหน่อยเนี่ยอาปากก็ได้เอามาเลยเอามาเลย
เอ้ยอย่านะ
เลยยังกินไม่ได้เลย กัดเลยกัดตัวเองก็กัดมากเลย
โอ้ชิบหายแล้วว้าว
กินไม่ได้สักอย่างเลย
เฮ้ยจะได้แกกินจะกินฉันอย่างนั้นเหรอจะไม่ยอมให้แกกินฉันอย่างนั้นหรอกนะไอ้ของเข้าไปไอ้หัวก็
ออกไปแบบนี้นะว้าว กรามข้าค้าง ข้าขยับปากไม่ได้
หน้ากากของฉันกระจัดกระจายไปหมดแล้วหน้ากากของฉัน ได้แล้ว
แล้วว้า
เสร็จข้าละเอ้ยเจ้าโกลควีน
วเจ้าทำอะไรกับข้าเนี่ย
ว้าวในที่สุดเราก็เจอทางออกแล้วเราจะรอดแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ยก็เชื่อแล้วเนี่ยเอ้ยบักแตงโมฉันว่าเราต้องไปกันแล้วล่ะนะเดี๋ยวฉันไม่ยอมไม่เดินไปด้วยหรอกนะเอ้ยฉันเปลี่ยนใจแล้ว
โดนอีกแล้ว
ขอชกหน่อยทีนึงเอ้ยฉันจะไปคนเดียวเอ้ยส่วนไหนก็เป็นตัวไล่เจ้าตัวนั้นละกันนะเจ้าคอโม่นะเอ้ยฉันขอไปก่อนนะเอ้ย ลืมบิดก่อนประตูก็อย่างนี้แหละลืมบิดก่อนประต
ฟุตฟิตฟุตฟิตฟุตฟิตเหมือนว่าข้าจะได้กลิ่นมนุษย์แถวนี้เสร็จข้าละ
ู
ข้าเจอเป้าหมายแล้ว สวัสดี ข้าจะกินเจ้าในนี้แหละ
เฮ้ยฝันไว้เถอะจะไม่ยอมให้นายกินฉันได้หรอกนะจะต้องรีบหนีแล้วเอ้ยหนีอ้าวรอดแล้วอิสระแล้วเว้ย
Nope.
เฮ้ยจะหนีไปไหน
อย่าตามมาด้วย ขอโทษด้วยแกจะไม่ตั้งใจทำอย่างนั้นแล้ว
ไม่หนีไม่ได้หรอกนะ
วิ่งแล้วไอ้แจ็คมาไล่กุญแจฉันมาเองนะฉันก็เลยล็อกได้อะ
อย่าอ้างนะฉันไม่เชื่อหรอกนะ
ขอโทษด้วย
อีจะแทงก็ได้อีแทงเอง
บ๊อบบี้ อย่าทำอย่างนั้นดิ
โอ้
มันจะถึงแล้วอย่าแทงนะอย่าแทงขอร้องวิ่งก่อน
ย อีจะแทงจะแท
เปิดประตูหนีได้
ง
ใกล้ชิดกันไปแล้วนะ
โอ้ยเจ็บตีนนะเฮ้ย
เท้าพลิกเลยดิ เดินสกัดขาโดนเจาะยาง
อีคือที่แกไม่รอดแน่
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นจะถึงเดอะวอยแล้ว
อีกนิดเดียวจะได้แทงแล
อย่าเข้ามานะเว้ย้
ว 3 2 1เทงเอาหายไปไหนแล้วเนี่ยเอ้ยตัวขาดหมดเลยอ่ะโอ้ว้าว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 เอ้ยอยู่ๆฉันก็เข้ามาใน The Void เฉยเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยตัวลอยไปหมดเลยอุ้ยอุ้ยอยากจะอยู่ในอวกาศเลยเนี่ยฉันว่าตาฉันเริ่มจะลายแล้วสิเอ้ยตาลายไปหมดเลยอ่ะเฮ้ยเหมือนอยากจะอาเจียนออกมาเอ้ยเบื่อเบื่ออยากจะอ้วกเลยเนี่ยโอ้ยมึนมึนมึน
โอ้ยตายเถอะปอมนี่เธอเข้ามาในนี้ได้ยังไงกันนะนี่มันแค่ห่วงห้ามเลยนะแต่บอยนี่นะฉันไม่ยอมให้เธอเข้ามาอีกแล้วนะถ้าเธอเข้ามาเธออาจจะตายได้เลยนะปอมนี่นี่ตีมือสั่งสอนเลยนี่นี่เหมือนอาจารย์ตีมือเด็กว้าวไอ้ก็เธอกลับบ้าน
เอ้ย
เฮ้ยเจ้าคอมเมอร์แต่ฉันไม่เจ็บแสบมากๆเลยเนี่ยครั้งนี้แหละฉันจะแก้แค้นแกด้วยหน้ากากเทวดานี่ใส่หน้ากากเทวดาเลยครั้งนี้แหละเออโดนแน่
กัน
ภาพบุรุษและสุภาพสตรีพบกับผมอีกแล้ว The Mask เด็กยิงเข้าไปยิงเข้าไปเด้เป็นไงเจอปืนของฉัน
พลังเทพโลกีเลยนะเว้ยต้องเจอ RPG ของฉัน โอ้ไม่สะทกสะท้านไปเลย
ไม่เข้าเลยไม่เข้าเลยเกาหลังดีกว่ามันหมา
เฮ้ยเดี๋ยวนะแกเจ้าคอมโบอย่างนี้ต้องเจอปืนไฟเนี่ยปล่อยไฟเข้าไปเลยเป็นไงบ้างสะทกสะท้านบ้างไหมนี่เจอปืนไฟของ The Max เข้าไปเอ้ย ฉันโดนซะเองอย่างนั้นละเนี่ยแขนขาดด้วย
หวานหมูละไอ้นี่บทขยี้
อร่อยจริงเลยเนี่ยเรื่องของบักแตงโมนี่สุดยอดไปเลย ทำความสะอาดทำความสะอาดเอ้ยเหมือนไม้ม็อบเลย
คอมเบอร์แกมานี่เลยเดี๋ยวฉันจะปิดผนึกแก มานี่นี่ฉันจะลากแกมาอย่างนี้ด้วยพลังจิตของฉันเข้ามา เอ้ยโดนเข้าไปเอ้ยเป็นไง โอ้ในที่สุดก็หมดเรื่องแล้วสินะในที่สุดวันนี้ฉันก็จัดการได้ครบทุกเรื่องเลยวันนี้เรื่องเยอะจริงๆว้าวเอ้ยเจ้าคอมเบอร์ โดนเผา ร้อนร้อนว้าว
เคนฉันรักคุณ
เอ้ยกับข้าวแม่อร่อยเลยเนี่ยฉันไม่ชอบกินเบอร์เกอร์นะไอ้โบนะโบหิวไอ้เหม็นน่ากินเลยไอ้นี่เหยียบเข้าไปไอ้เหยียบแจ็คเลยไอ้บอกกันยี่เตะเตะเตะก้าคอนี่เหยียบเข้าไปหัวเละเลย ไอ้แล้วหน้ากากของฉันแหละไอ้ยำยำยำกินเค้กอร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้รากาตา ผมอยากกิน
โอ้ยอยากกินนักใช่ไหมล่ะฉันจัดให้ไอ้
เนื้อคุณมากเลย ว้าวซอยจุ
นี่มันไม่จริงใช่ไหมนี่มันไม่จริงใช่ไหม นี่มันอะไรวะเนี่ยนี่มันไม่ใช่ของจริงเนื้อนี่ก็ไม่ใช่ของจริงน้องไก่นี้อยากกิน KFC จริงๆไม่ใช่ของปลอม
เอาซูมออกมาอีก เอาแล้วก็ซูมออกมาอีกว้าวโคตรยิ่งใหญ่เลยเนี่ยเอาซูมออกมาอีกซูมออกเข้าไปออกไปอีกว้าวนี่มันมือถือนี่หว่าโรงละครอัศจรรย์ The Digital Circus หรือ The Amazing Digital Circus นั่นเองโอ้พูดเกือบไม่ครบ